ก็บ่ได้ถ้าเขาตรวจพ้อเนี่ยก็อ่ายึด <laughs> ได้เท่าใดคุณน้องๆขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ ที่มาทักทายยายอ้วนขอบคุณสุผู้สุคนในรอบห้องทุกๆคนในเสียงคนอื่นเอาคลิปคนอื่นมาลงประมาณนี้ เพราะว่าเขาห้ามเมื่อก่อนเขาก็คงสิบ่ห้ามมั้งเพราะว่ายายอ้วนก็บ่ฮู้ ประยุกต์ใส่กับคลิปของเฮาเนาะ ค่อยๆไปเดี๋ยวมันก็ค่อยไปเป็นเองมันคนเฮาบ่ได้เป็นมาแต่เกิดดอกพี่น้องไอ้หมู่พวกก็ หวัดดีจ้าน้องสาวน้องสาวคนสวย สุวรรณีศรีสันทักทายตอนเย็นจ้าพี่จ้าขอบคุณขอบคุณขอบคุณยายอ้วนกสิมา อันไล่ ให้มันหายเศร้ารถนี่อย่าว่ากันเด้ออย่าว่ากันเด้อพี่น้องสุผู้สุคน แล้วก็ขอบคุณหลายๆสุผู้สุคน เขาสิได้บ่ต้องมาแก้ หกโมงเหรอคะ ถ้าพี่ทัน ค่อยๆขยับค่อยๆขยับ ขยับไปเรื่อยๆ ขยับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มันมันบ่ได้นะพี่น้องมันบ่ได้ มันมันบ่คือสมัยเก่าเดี๋ยวนี้เขาเข้มข้นกว่าเก่า ขอบคุณจ้าเจขอบคุณนะคะได้เขามาหายายอ้วนเป็นคนแรกเนาะจ้า คิดถึงเพื่อนทุกคนนะคะ คิดถึงคิดถึงค่ะคิดส่วนมากเด็ก สิมีรถ รถ ยายอ้วนถึงมันไหลไง เออขอบคุณมาก บ่ถิ่มบ่ปะกันดอกเนาะจ้าเนาะ ถึงเวลายายอ้วนแล้วนะคะถึงเวลาแล้วค่ะ เอ ไอ เบิ่งอยู่ว่าซั่น เอ ไอ เขาก็ฮู้ว่าว่าเฮาเฮ็ดงานนั่นนะ ว่าคนนี้เป็นคนขยัน คนขยันเขาก็ที่นี่เขา ฮอดไสแล้วจ้า ยายอ้วนอยู่ปหนึ่ง สีสั่งจะตอบนะคะชื่อเล่น <laughs> ชื่อยายอ้วน <laughs> ยายอ้วนได้จ้ะยายอ้วน เอิ่นเอิ่นว่ายายอ้วน หยุดไม่ได้นะคะ หยุดไม่ได้นะคะ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาในห้องนี้นะคะขอบคุณมากๆก็ทำตามที่เขา ทำตามกฎเขานั่นแหละ เราจะได้ไม่ต้องแก้นะคะ <laughs> มองได้ดีก็ต้องเอามองหันแล้วเนาะพี่น้อง อันไหนดีเราก็ไปตรงนั้น อันไหนไม่ดีเราก็ปล่อยทิ้งคนอื่นทำได้เราก็ต้องทำได้นะคะ เราไม่อายเราไม่อาย อายบ่อยากอายก็จบไว้ได้จ้ะ จบไว้ แต่ถ้าว่า อายนี่บ่จบง่ายเด้พี่น้อง มาทักทายกันนะคะ ขอเวลาเก็บคะแนนค่ะ ให้ด้วย และยายอ้วนก็จะตามกลับนะคะ ถ้าไปไม่ทันไลฟ์ไลฟ์ของใครก็ขอโทษขออภัยยายอ้วนจะไปย้อนหลังอย่าว่ากันเด้ออย่าว่ากันเด้อพี่น้องสุผู้สุคน แล้วก็ขอบคุณหลายๆสุผู้สุคน มันก็เป็นการพนันชนิดหนึ่งเนาะ ซื้อหวยซื้อหยัง ที่เพิ่นผ่านไปแล้ว อือ เพิ่นให้ความรู้ความหยังมาเฮาก็จดจำเอามา ไม่ได้แปลกปลอม นี่ก็หน้าเราเอง <laughs> หน้าเราเอง หน้าเราเองไม่ได้เอาหน้าคนอื่นมา ออกมาไล่นี่ก็คนเขา บางคนก็น้องบางคนก็กล้าไล่ น้องๆ พี่ๆ เพื่อนๆ บางคนก็ว่าอ้าย บางคนก็บ่อยากปานใด ก็ได้กินยาไว้ประจำกิน อันนี้ เมื่อก่อนก็กินสุผู้สุคน <laughs> มาขยับพร้อมๆกันเด้อพี่น้องเด้อ บางคนก็สิขยับไปก่อนเฮาและล่ะ บ่จบง่าย เมื่อก่อนน่ะมันมันอาจสิง่ายกว่านี้ เมื่อก่อนอาจสิง่ายกว่านี้ แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันก็สิไม่ ผู้ใดผู้ใดโศกมัน ขอเสียงหน่อยเด้อจ้าเด้อ ดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีทุกๆคนนะคะ ผู้ใดสิเข้ามาอีกน้อผู้ใดสิเข้ามาอีกน้อ มาคุณเพื่อนทุกคนนะที่มาให้กำลังใจยายอ้วน ยายได้เวลายายอ้วนแล้วยายอ้วนก็สิลงบานลงสอง ลองมามากินขวบกันเบิ่งพะนะ ยายอ้วนก็ลองลองสั่งมาแค่สองกระปุกเบิ่งก่อนก็ดีก็จังสิสั่งใหม่สีสั่งจะตอบนะคะ ชื่อเล่น <laughs> ชื่อยายอ้วน <laughs> ยายอ้วนได้จ้ะยายอ้วน เอิ่นเอิ่นว่ายายอ้วน เวลามันเป็นมามันก็สิปวดแห้งปวดแห้งยายอ้วนก็ ทนบ่ไหวก็ต้องไปฉีดยาแก้ปวด ทุกวันยายอ้วนจะไลฟ์ทุกวันตอนห้าโมงเย็นนะคะ ตอนเช้าก็ไม่แน่นอน ตอนเช้า เอาเวลาไม่แน่นอน แต่ตอนเย็นน่ะแน่นอนคือเพื่อนก็เพื่อนก็เก่งอยู่ได้รุ่นน้องเพื่อนก็เก่งอยู่ได้ เพิ่นผ่านไปแล้วเนาะเพิ่นก็ได้มาบอกมาสอนเฮาอยู่เนาะเฮาผู้เฒ่า น้ำตาไหลก็สู้เหมือนเดิม สั่งยามาแล้วยามาหอดแล้ว <laughs> แก่น้ำตาไหล ยายอ้วนว่าทุกวันยายอ้วนจะไลฟ์ทุกวันตอนห้าโมงเย็นนะคะ ตอนเช้าก็ไม่แน่นอน ตอนเช้า เอาเวลาไม่แน่นอน แต่ตอนเย็นน่ะแน่นอนคือของ โรงพยาบาลใหญ่ ก็เลย เออ เดี๋ยวกินส่วนนี้บ่หายยายอ้วนก็ต้องไปหาเขาแท้ๆ <laughs> ยายอ้วนกะบ่ฮอดไสดอกน้อยๆน้อยๆน้อยๆอันอันใดดีก็อันใดดีก็หาตัวนั้นแหละใส่หากินไปเรื่อยๆยายอ้วนหากิน อันใดบ่ดียายอ้วนนี่ก็บ่มีวาสนานำเพิ่นดอก เรื่องแนวนี้เรื่องแนวนี้บ่มีวาสนาเลย สั่งยามาสุดนี่มันรู้สึกว่า สุดกินสุดก่อนมันมันมันบ่มันบ่น้ำตาไหล มันก็สิเป็นของแท้มันถ้าเขามาเขามา มากดไลค์หรือว่ามาคอมเมนต์ให้ยายอ้วนเห็นยายอ้วนก็ตอบกลับสุคนยายอ้วนบ่เห็นบ่เห็นตอบไม่หยุดนะคะ ไม่หยุดนะคะหยุดบ่ได้จ้าน้อง ไปนำกันเลยน้องเอ้ย ไปด้วยกันไปด้วยกันดอกเหงา มันเหงา มันเหงา ถ้าเขามาสิยังมีหมู่มีหมู่ทักทายเสมอเนาะเขามาแล้วก็มีคนนะคะ อากาศเย็น รักษาสุขภาพด้วยค่ะสะพอจะเงียบซะเนาะพี่น้อง ถือถือกันหลายซะบ่พี่น้อง ใครถูกก็ขอเสียงหน่อย ขอเสียงหน่อยแม่นอยู่บ่เห็นเนาะของยายอ้วนน่ะนะบ่เห็น เพราะว่าสิบ่ได้เปิดการมองเห็นเลยจ้ะค่ะยายอ้วนถ้าเพื่อนบ่เข้ามายายอ้วนก็บ่เห็น จ้าที่มาให้กำลังใจยายอ้วน นั่นล่ะพี่น้อง เพราะว่าไปเบิ่งกูรูมาเพิ่นก็บอกว่า บอกจังซั่นนะเล่นไม่ได้นะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ สวัสดีนะคะ ผู้ใดบ่ซื้อก็ดีแล้วล่ะถ้าซื้อมาบ่ถูกมาแล้วก็ยายอ้วนบอกว่าเอาเอาให้หลานเอาเอาไปแกล้งแม่มึงไปแกล้งเด้อ เหงื่อเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังค์เขาหรอกต้องเหงื่อออกถึงจะได้มีอะไรก็คุยมายายอ้วนจะตอบ มีหยังก็เว้ามาเด้อถามยายเออเฮาก็ต้องหาแนว อันนี้รักษาบำรุงรักษาตัวเนาะพี่น้องให้มันหาย ของโรงพยาบาลใหญ่ก็เลย เออ เดี๋ยวกินส่วนนี้บ่หายยายอ้วนก็ต้องไปหาเขาแท้ๆ <laughs> อยากจบคือกันบ่อยากจบก็มาไปนำกันเด้อ <laughs> ตอนนี้อยู่ปหนึ่งอยู่จ้า อยู่ปหนึ่งอยู่ปหนึ่งอยู่บัดนี้ก็ยายอ้วนสั่งลูทินมา ลูทีนมา ลองมาลองกินเบิ่งเบิ่งว่ามันสิเซาแม่นมันบ่แม่นถ้าคนติดนี่ก็เว้ายากอยู่เด้ติดก็เว้ายากคือ เล่นไม่ได้นะคะ สวัสดีทุกๆคนค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เพนฟินแลนด์ สวัสดี ขอบคุณหลายได้เหงื่อเหงื่อไม่ออกไม่ได้ตังเขาหรอก ตรงเหงื่อออกถึงจะได้ ทิ้งนะคะ จะทำต่อไปนะคะ ทำต่อไปค่ะ สู้สู้ สู้สู้น้ำตาไหลนี่ก็ ไล่ได้แล้ว เขาก็เว้าได้อยู่แล้ว แต่ว่า แต่ว่า คนมาเว้าใหม่ ขอให้มีคุณภาพ